สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศของวอลเลย์บอลลีกอเมริกากันต่อนะ วันนี้เป็นคิวของพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับ ที่จะนำทีมเนี่ยพาขึ้นอันดับสองให้ได้ ถ้าเอาชนะทีมเวกัสทิลวันนี้ไปได้นะครับ แล้วก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังจริงๆนะ พรพรรณทำได้นะ แล้วก็วันนี้เนี่ยยังมีไฮไลท์ของพรพรรณเกิดปราชญ์มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านเหมือนเคยนะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าลุงหมีคอมเมนต์ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Lwut style วอลเลย์บอลนะครับ ก็ช่องลุงหมีโดนบินไปนะทุกคนก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ยังลุยกันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง Lwut style วอลเลย์บอลกันด้วยนะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับลุงหมีคนเก่าคนเดิมคนนี้นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาอัพคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะ ฝากกันกดไลค์กดแชร์จริงๆนะครับ ฝากไปให้ถึงแฟนๆของลุงหมีคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เอาละครับผมวันนี้ทีมของ Orlando Valkyrie เปิดบ้าน เอาชนะ VegasThrill อันดับที่สอง ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด คะแนน ทำให้ตอนนี้ทีมของ Orlando Valkyrie แซง VegasThrill ขึ้นไปเป็นอันดับที่สองแทนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลุ้นที่หนึ่งต่อนะ เพราะว่าแข็งมากกว่าซูเปอร์โนวาเนี่ยหนึ่งนัดนะโอมาฮาซูเปอร์โนวานะครับก็มีสถิติชนะแปดแพ้สามนะ ส่วนของ Orlando Valkyrie เนี่ยชนะแปดแพ้สี่นะครับ ดังนั้นถ้าอยากจะขึ้นไปอันดับที่หนึ่งก็ต้องเอาชนะโอมาฮาซูเปอร์โนวาให้ได้ นัดต่อไปของ Orlando Valkyrie นะครับจะทำการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะ จะเจอกับโอมาฮาซูเปอร์โนวานะครับ ถ้าเอาชนะได้ก็จะขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งทันทีนะครับ โอ้โห รอบนี้เนี่ยเชียร์พรพรรณกันสนุกเลยนะ ก็หวังว่าพรพรรณจะสามารถคว้าแชมป์ลีกอเมริกาได้นะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยห้ามพลาดนะสำหรับทีมออลสตาร์นะครับ คนไทยคนแรกที่ได้เล่นในทีมออลสตาร์ของลีกอเมริกานะ พรพรรณเกิดปราชญ์นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมนะพรุ่งนี้มีการแข่งขันออลสตาร์ของลีกอเมริกาโปรวอลเลย์บอลเฟเดเรชั่นนะครับ ส่วนของปิยนุชแป้นน้อยอยู่ใน แอล โอ วี บี Love B หรือลีกวันวอลเลย์บอลนะครับ วันนี้มาพูดถึงทั้งสามเซตแบบสรุปกันดีกว่านะ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูไฮไลท์สวยๆของพรพรรณกันนะครับ วันนี้เนี่ยในเซตที่หนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเวกัสทิวเนี่ยจับการเซตของพรพรรณไม่ได้เลยนะ และที่สำคัญนะครับวันนี้ต้องชมทีมของ Orlando Valkyrie เกมรับเกมรุกดีมากโดยเฉพาะเกมบล็อกนะครับเวกัสทิวเนี่ยไม่ว่าจะโจมตีมาทางไหนก็เข้าบล็อกของ Orlando Valkyrie หมดเลยนะ พอมาในเซตสองเซตสามเนี่ยค่อนข้างที่จะจมบล็อกบ่อยนะครับวันนี้ก็ต้องชมบอลเร็วอย่างฟอสเตอร์นะครับยังเล่นได้เข้าขากับพรพรรณนะ วันนี้ทำให้เกมบล็อกของเวกัสทิวเนี่ยค่อนข้างที่จะพะวงทางบอลเร็วนะ แต่ว่าเมื่อพะวงบอลเร็วเมื่อไหร่เนี่ยพรพรรณก็สามารถที่จะยกบอลดีดบอลไปให้ ตัวหัวเสาได้อย่างอาเบอร์คอมบี้นะครับหรือแม้กระทั่งของอานายและชวานนะครับวันนี้ทุกคนทำแต้มได้ดีมากนะเกมรับต้องยกให้ลิเบโร่ทั้งสองคนนะครับวันนี้รับเหนียวแน่นจริงๆวันนี้ช่วยกันขุดช่วยกันรับนะครับแล้วก็ช่วยกันถล่มเอาชนะเวกัสทิวทีมอันดับที่สองแล้วก็พาทีมของตัวเองเนี่ยขึ้นไปเป็นอันดับที่สองแทนนะครับก็ต้องชื่นชมตัวของทีม Orlando Valkyries ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องชมแผนการเล่นของโค้ชเอมี่นะว่าวันนี้วางแผนมาดีมากๆนะครับเอาละผมคุณผู้ชมเราไปรับชมไฮไลท์สวยๆของพรพรรณเกิดปราชญ์กันต่อเลยนะครับเวกัสทิวเซิร์ฟนะครับรับได้สวยๆอย่างนี้พรพรรณยกให้อเบอร์เขามีตบลงไปนะสวยมากนะครับลูกนี้ต้องชมชวานนะ รับบอลแรกได้ดีมากๆนะครับเวกัสเสิร์ฟมานะครับลูกนี้รับมาสวยๆแล้วไหลหลังให้แคชบาวนะยังตีไม่ตายทุกคนนะครับเวกัสก็แก้มาก่อนนะเกมรับดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับเซตให้อเบอร์คอบี้ตบสวยๆนะครับอือหือ เซตกับหลังลูกนี้นี่ผู้บรรยายชื่นชมเลยนะว่าเซตได้สวยจริงๆนะครับรับบอลสวยๆไหลหลังให้แคชบาวหยอดลงไปนะครับลูกนี้สวยมาก การเข้าขากับแคชบาวเนี่ยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่จะเห็นว่าแคชบาวเนี่ยเริ่มที่จะจับจังหวะพรพรรณได้นะครับลูกนี้รับมาสวยยกให้อนายทุบลงไปนะครับโอ้โหสวยมาก ต้องยอมจริงๆนะครับสำหรับการเซตของพรพรรณนะ มาครับเสิร์ฟลูกนี้รับบอลแรกมาได้เข้ามือแบบนี้ก็ฟอสเตอร์ทันทีนะครับบอลเร็วที่เข้าขาที่สุดกับพรพรรณก็ต้องยกให้ฟอสเตอร์นะ จังหวะเข้าจังหวะตีเนี่ยดีมากนะครับนี่ยกแบบนิดหน่อยนะครับฟอสเตอร์เขย่งนิดนึงก็ตบลงไป ลูกนี้อันนายรับได้สวยนะครับฟอสเตอร์อีกแล้วนะบอลเร็วทันทีนะครับ พรพรรณแจกจ่ายได้ดีนะไม่ว่าจะเป็นหัวเสาหรือว่าบอลเร็วนะครับบอลแรกมาดีก็เลือกที่จะเล่นนะโอ้โหแคสมาหลอกสวยอเบอร์คอมี่ตบลงไปครับลูกนี้ ยอม บล็อกของเวกัสบอกยอมนะครับไม่รู้จะกันยังไงแล้วยกลูกนี้สามเมตรอเบอร์คอมบี้ยังรับได้อยู่ทุบต่อด้วยอันนายครับผมโอ้โหเรียบร้อย กองเชียร์เฮทั้งสนามทันทีทุกคน มาครับจังหวะนี้เวกัสเสิร์ฟมาพรพรรณเลือกบอลไร โอ้โหหลอกสวยนะฟอเตอร์อืออนายตียังไม่ตายยังได้อยู่แก้มาก่อนนะครับ ลูกนี้พรพรรณเลือกฟอเตอร์อีกครั้งหนึ่งฟอเตอร์หยอดแล้วยังไม่ตายทุกคนนะครับตบมายังเข้ามืออยู่พรพรรณเซต กลับหลังให้เบอร์คอมบี้ทุบลงไปครับโอ้โห สุดยอดจริงพรพรรณ ลูกนี้คือดีดมาไกลมากนะ จากหัวเสาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับทุกคนนี่ สวยมากนะครับ หัวเบอร์คอมบี้ตอนนี้ก็ top form เหลือเกินนะ เสิร์ฟมาลูกนี้นะครับบอลแรกใช้ได้เลยยกมาให้ชวานแตะคืนไปก่อน บอลเร็วยังติดบล็อกของฟอเตอร์ พรพรรณยกให้อเบอร์ตีโอ้โหลูกนี้เด็ดขาดจริงๆนะครับ หืมสวย ดีสวยมากพรพรรณ สไตล์พรพรรณคือมองหลอกก่อนนะทุกคนโอ้โห ลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับทำให้เวกัสต้องแก้มาก่อนนะบอลให้พรพรรณยกคืนหลังให้เบอร์คอมบี้แตะหยอดลงไปนะครับ จังหวะพรพรรณเซตเนี่ยคือจะมองหลอกตลอดทุกคน เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับเนี่ยจังหวะนี้พรพรรณจะชำเลืองตามองก่อนนะครับโอ้โหสวย อ่านเกมบล็อกก่อนนะแล้วค่อยให้ตัวตีตีนะครับ จังหวะนี้รีบรับมาสวยยกให้ฟอเตอร์ทุบเน้นๆเด็ดขาดจริงๆนะ ต้องชมเลยนะครับบี ตำแหน่งนี้ต้องยกให้ฟอสเตอร์เลยบอลเร็ว มาแล้วครับบอลแรกรับได้ดียกมาให้สวานทุบหนักๆเหมือนกันโอ้โหเรียบร้อย เวกัสเสิร์ฟนะครับลูกนี้โอ้โหลิฟรับสวยเหลือเกินไหลให้แคชบาวเข้ามือแบบนี้ครับโอ้โหตีไม่เหลือ หนักแน่นจริงๆ เกมบล็อกก็ดีเกมทุบก็นิน เกมทุบก็เด่นนะครับสำหรับแคชบาวนะ มาไหลหลังอีกรอบหนึ่งโอ้โห ลูกนี้ตัดมาเร็วนะครับ แม่แคชบาวบอกชอบจริงๆตีแบบนี้ พอพายกอะเบอร์ตีโอ้โหเรียบร้อยนะครับรับแล้วแต่ก็เอาไม่อยู่จริงๆ จังหวะนี้พอเตอร์เสิร์ฟนะครับเสิร์ฟดีนะเสิร์ฟกดดันบอลแรกทำให้เวกัสเนี่ย เล่นลำบากนะครับ ยกมาจังหวะนี้ ยังแก้กันอยู่ เวกัสยกไปตีตี touch block มาพรพันธ์ยกคืนให้อเบอร์คอมบี้ทุบเรียบร้อยครับผม สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โหคนเสิร์ฟก็น่ารักมากอย่างฟอสเตอร์นะ นี่อเบอร์คอมบี้นะครับตีทะลุบล็อกมาเลยทุกคน พ่อใหญ่คิมโมชอนบอกเลยว่าเสียดายมาก ตอนนี้ทีมกำลังลำบากโอ้โหจังหวะนี้พรพันธ์เล่นบอลสองสวยมากครับแคชบาววิ่งหลอกให้ด้วยนะอืมทำให้ เกมบล็อกของเวกัสทิวเนี่ยตามจับไม่อยู่จริงทุกคนนะชมพู่มองก่อนนะเนี่ยโอ้โหเล่นจังหวะสองสวยมากครับ เททั้งสนามเลย จังหวะนี้ ยกมาเบอร์คอบี้สามเมตรนะครับ แคชบาวรับสวยด้วยนะต้องชมแคชบาวนะครับลูกนี้ให้ใครยกให้ฟอสเตอร์อีกแล้วยังไม่อยู่ ยังอยู่ยังไม่ตายมาจังหวะนี้ยกให้อาเบอร์คอบี้ทุบ ได้ไหม ยังอยู่ครับเวกัสต้องแก้ไปก่อน ยกมาพรพันธ์ยกอาเบอร์แตะหยอดเรียบร้อยนะครับวันนี้อาจจะ จริงๆขัดๆนะทุกคนนะครับแอดก็ลองหัดภาควันแรกนะครับ มีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยหน้าที่นี้ด้วยนะจ๊ะ หัวเบอร์คอมบี้แต่หยอดนิ่มๆอีกแล้ว มารับสวยนะครับแค่ ฟอสเตอร์ทุบลงไป โอเวกัสเสิร์ฟแต่ยังรับได้ดีนะครับ ลูกนี้แคชบาวหลอกสวยชวานวิ่งมาทุบเน้นๆหนักหน่วงจริงๆอนายรับบอลแรกดีนะให้ต้องบอกไว้ก่อน หลายครั้งนะครับอนายกับชวานเนี่ยบอลแรกดีมาก เสิร์ฟหนักแค่ไหนก็รับได้ เกมขุดก็ทำได้ดีนะครับสำหรับอนายกับชวาน นี่ลูกนี้เสิร์ฟติดเน็ตไปนะครับ เซตสองก็ตกไปของ Orlando Valkyries ทันทีนะ มาต่อในเซตที่สามนะครับ ต้องบอกว่าเซตนี้เนี่ยเวกัสออกนำไปก่อนครับ แต่ว่าด้วยความเด็ดขาดของ Orlando Valkyries เนี่ยก็ไล่ขึ้นมาตีเสมอแล้วก็แซงขึ้นไปนะครับ นี่โหพรพรรณเซตหลอกสวยมากจังหวะนี้บล็อกไม่สมบูรณ์นะทำให้สามารถตีทัดลงไปง่ายๆนะครับ นี่เห็นไหมบล็อกมาไม่ทันนะครับพะวงไงพะวงฟอเตอร์ฟอเตอร์ก็มาแรงเหลือเกินช่วงนี้เปิดมาเวกัสยกฟอเตอร์อีกแล้วครับผมพรพรรณพรพรรณนักปั้น เอ็ม บี จริงๆ ต้องยอมนะลูกศิษย์คนใหม่นาตาเลียฟอเตอร์นะครับ ยกมาสวยลูกนี้ โอ้โหชวานบอกตีโล่งๆอย่างนี้สะใจกองเชียร์ นี่เห็นเต้นกับคเบอร์อเบอร์ไปหนึ่งทีเบอร์เซิร์ฟครับ จังหวะนี้เวกัสยังได้อยู่นะ แต่ต้องแก้นะ เพราะว่าทีม Orlando เสิร์ฟกันดีทุกคน โอ้โห ลูกนี้พรพรรณยกสวยด้วย นั่งพระเพียบยกกันไปเลยชวานบอกเดี๋ยวทุบให้เอง สวยงาม นี่จังหวะพรพรรณเซตแต่ละลูกนี่คือ ต้องยอมนะครับ ยากจริงๆนะ ถ้าเซตพรพรรณเนี่ยครับจังหวะนี้ไหลให้ฟอเตอร์กดไปสวยๆครับ โอ้ตอนนี้เป็นขวัญใจวอลเลย์บอลชาวอเมริกาไปแล้วนะเซตได้หลากหลายขนาดนี้นะครับ ยกจังหวะนี้ โอ้โหแค่เบาหลอกสวยชวานบอกทุบไม่เหลือ เล่นแบบนี้นี่ฟอร์มแชมป์ชัดๆนะปีนี้ต้องดูกันยาวๆนะครับ มาพรพรรณเซตให้ชวานแต่ไปยังอยู่ล้นมาก็เสร็จแคชบาวนะครับ ขึ้น set point match point ไป ลูกสุดท้ายก็เปลี่ยนเอาพรพรรณไปพักนะทุกคน จังหวะนี้ก็ตีติดบล็อกของแคชบาวนะ ยังอยู่นะครับ ตีอีกครั้งนึงก็ติดบล็อกของแคชบาวอีกนะครับผม โอ้โห ไม่เสียชื่อ เอ็ม วี พี ฤดูกาลที่แล้วจริงๆสำหรับแคชบาวนะทุกคน middle block ของทีม Orlando Valkyries นะครับ วันนี้ก็ต้องชื่นชมพรพรรณนะ ที่เอาชนะไปได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลุงหมีคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวนัดต่อไปเนี่ยเจอกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะ แต่อย่าลืม All Star Game วันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ มีการแข่งขัน All Star League อเมริกา Pro Volleyball Federation นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ